แต่ว่าข่าวแรกของเรานะคะ ไปอัปเดตดีกว่าเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
อืม
สำหรับพี่เอ ศุภชัยนะคะได้ออกมาโพสต์ถึงรายละเอียดกำหนดการจัดงานศพของแตงโมนิดาซึ่งจะจัดขึ้นในวันอังคารที่
ใช่ค่ะ
ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนี้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
โดยพี่เอนะคะได้โพสต์เป็นคลิปวิดีโอที่เรียงร้อยจากภาพนิ่งประกอบเพลงจากนี้ไปจนนิรันดร์ซึ่งเป็นเสียงร้องของแตงโมค่ะโดยรายละเอียดของกำหนดการเขาบอกเอาไว้ว่าพิธีฌาปนกิจจะมีขึ้นในวันอังคารที่
อืม
ยี่สิบสี่ พฤษภาคมที่คริสตจักรเมธอดิสต์รังสิตคลองสี่จังหวัดปทุมธานีซึ่งเป็นที่เดียวกับที่จัดงานศพคุณพ่อโสโดยทางเจ้าภาพนะคะได้มีการกำหนดมาตรการในการป้องกันโควิด สิบเก้า ด้วยการขอสงวนสิทธิ์ผู้ร่วมงานว่าจะเป็นเฉพาะคนในครอบครัวญาติและบุคคลใกล้ชิดที่ได้รับเชิญเท่านั้นนะคะ
อืม
และจะมีการตรวจ เอ ที เค ที่บริเวณหน้างานรวมถึงถ่ายทอดสดบรรยากาศผ่านงาน YouTube ซี จี ซี จี ซี เจ ขออภัยนะคะ ซีเจ Connect นะคะ
ใช่เป็นของทางโบสถ์เองค่ะอืม
อืม
ด้านคุณเบิร์ตแฟนหนุ่มของแตงโมเมื่อวานนี้ช่วงบ่ายก็ได้โพสต์ภาพความทรงจำที่มีร่วมกันเป็นภาพสีขาวดำที่คุณแตงโมเนี่ยสวมกอดจากด้านหลัง
อืม
ซึ่งคุณเบิร์ตเขียนแคปชั่นเอาไว้นะคะว่า miss you so much
ค่ะ
พร้อมด้วยอีโมติคอนรูปหัวใจ
อืม
ซึ่งก็มีแฟนๆเข้าไปส่งกำลังใจให้คุณเบิร์ตเยอะเลยนะคะ
อืม ค่ะ
จากนั้นค่ะคุณเบิร์ตก็ได้โพสต์คลิปวิดีโอตอนที่คุณแตงโมยกเค้กมาเซอร์ไพรส์วันเกิดเมื่อปีที่แล้ว
อืม
เป็นความทรงจำที่ทั้งคู่เนี่ยมีรอยยิ้มให้กับกันดูแล้วก็ทั้งอบอุ่นแล้วก็คิดถึงคุณแตงโมเลยนะคุณผู้ชมนะ
อืม
ค่ะ
ใช่นะคะก็รอติดตามได้นะคะกับบันเทิงไทยรัฐวันที่ยี่สิบสี่นะคะก็ส่งแตงโมสู่สวงสวรรค์ค่ะคุณผู้ชมอืม
อืม ใช่ ใช่ค่ะพี่แจ๊คก็จะไปเกาะติดบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชมอย่างแน่นอนนะคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะอ่ะคุณผู้
อืม